สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ท่านลูกดวงสมาชิกสปป.ลาวทุกคนทุกท่านเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะแล้วก็ณวันนี้นะเป็นวันแรกของการทำงานของหลายๆคนหลายๆท่านคลิปของเราสดใหม่ทุกวัน วันนี้เราจะมาในหัวข้อ พี เอ ดี กับ topic ที่ว่า คนคิดร้ายทำลายคุณนะคะ เขาไม่ได้มีสิ่งนี้เหมือนคุณนะเขาแตกต่างจากคุณอย่างไรคุณมีอะไรที่โดดเด่น เหนือกว่าเขานะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณที่มีเหนือกว่าศัตรูของคุณกันดีกว่านะคะความแตกต่างของคุณและเขาเป็นอย่างไร ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ แอร์อ่าเอิร์ธนะคะ ธาตุ ดินพฤษภกันมังกร Taurus ราศีพฤษภ ชาวธาตุดิน Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟมาราศีเมษราศีพิจิก ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะลิบาราศีตุลชาวธาตุลม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะคะมีสิบเจ็ด สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบหก สอง เจ็ด เก้า แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ พลังงานของคุณซึ่งมีความแตกต่างจากศัตรูของคุณเพราะว่าคุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณดลจิตดลใจให้คุณประสบความสำเร็จคิดดีคิดบวกนะคะมีคุณธรรมประจำใจก็คือนะคะพลังงานของเทพสุข เทพสุขนะคะเป็นเทพเอ่อเทพแห่งโภคทรัพย์มีความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นเทพบุตรนะที่มีรูปร่างหน้าตางดงามนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะก็ถือได้ว่า มีพลังงานของความที่ชวนให้หลงไหลอยากอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลามีพลังงานของความมีเสน่ห์นะคะเย้ายวนใจและมีพลังงานของความเข้มแข็ง จิตใจร่าเริงแจ่มใส นะคะมีความสมบูรณ์พูนสุขทั้งกายและใจ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่สุขสมหวังนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อความลุ่มหลงมัวเมากิเลสตัณหาต่างๆนะคะกับความรัก ที่ไม่ถูกต้องก็ให้ระมัดระวังนะผิดศีลข้อสาม แล้วก็ไพ่แห่งเทพเสาร์นะเป็นพลังงานของความเศร้าระทมทุกข์นะคะก็ พลังงานของไพ่ตรงนี้นะคะจะเป็นการมาเตือนคุณนะคะในเรื่องของการที่ตัวของคุณจะเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆนานาประการนะซึ่งจะเกิดความทุกข์ยากนะความลำบากใจ นะในเรื่องของการงานจะถูกนะเพื่อนๆสังคม ร่วมงานเอารัดเอาเปรียบนะคะก็ให้ระมัดระวังรู้จักอดทนนะคะรู้จักการประนีประนอมยอมรับนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นระวังในเรื่องของการทรยศหักหลังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ใครมีคู่นะคนรักเนี่ยนะคะก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆแล้วก็พลังงานของคุณท้าววิรูหก นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความเก่งกาจสามารถเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างที่จะมีความดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองมีในเรื่องของการแข่งขันการฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ จะต้องเผชิญกับความทุกข์และความผิดหวังนะคะเป็นเหมือนบททดสอบเป็นเหมือนสิ่งที่ตัวของคุณจะต้องเรียนรู้นะคะและก็ต้องเอ่อใช้ ความอดทนนะของจิตใจและความทรหด นะคะจะพึ่งพาคนอื่นได้ยากนะคะ แล้วก็บริวารไม่ดีมีปัญหาให้ตามแก้ไขอยู่เสมอฉะนั้นตัวของคุณเองนะคะจะต้อง มีในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะมีความละเอียดรอบคอบ นะเป็นคนที่คล่องแคล่วในการตัดสินใจฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้ตัวของคุณเนี่ยนะมั่นใจ นะคะแล้วก็ อย่าไปยึดติดนะกับสิ่งต่างๆหรือว่าสังคมรอบข้างเมื่อเพื่อนร่วมงานจะใส่ร้ายป้ายสีฉะนั้นระมัดระวัง ในการใช้ชีวิตนะคะการทำงานให้วางแผนให้ละเอียดรอบคอบ และท้าวเวสสุวรรณ นะคะ สำหรับใครที่บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่า เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งมีความดุดันเด็ดขาดกล้าได้กล้าเสียเป็นคนจริงจังจริงใจ มีจิตใจที่เมตตาต่อบริวารและผู้ด้อยโอกาส ฉะนั้นนะคะเมื่อคุณได้ลงมือปฏิบัตินะด้วยความเชื่อมั่นด้วยความจริงใจแล้วขอให้รู้จักอดทนอดกลั้นเข้าใจปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงในความเก่งกล้าในความใจเด็ดใน สิ่งที่คุณมีอำนาจนะคะ คุณจะมีความน่าเกรงขามเหนือกว่าศัตรูนะศัตรูจะเกรงกลัวฉะนั้น แม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวปัญหาใดๆนะคะ โดยเฉพาะบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการ คนในเครื่องแบบทหารตำรวจ หรือว่านะกลุ่มคนที่ใช้แรงงานเนี่ยนะคะ ก็ให้ใช้ความรอบคอบนะ ใช้ความเก่งกล้าสามารถของตัวเองนะคะ ในการแสดงออกถึงความรู้ความสามารถนะ ความตั้งใจในการทำงานนะ ก็จะชีวิตนะ อนาคตข้างหน้าจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็พลังงานของนะคะ เมขลากับรามสูรแน่นอนนะคะ เมขลานะคะ หนีรามสูร รามสูรเป็นเหมือนศัตรูเนี่ยแหละนะคะ ไล่ตามจับเมขลาในเรื่องของการแย่งชิงนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ถูกกดดัน ถูกขัดแย้ง ขัดแข้งขัดขานะคะ ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรน แล้วก็นะต้องประสบพบเจอเหตุที่ไม่คาดฝัน ถาโถมเข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความรัก ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ฉะนั้นจะต้องใช้สติแล้วก็ความสามารถในการเผชิญนะกับปัญหาต่างๆ ด้วยความอดทนเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ คุณถึงจะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคนั้นได้นะคะ สำหรับใครที่เป็นนักลงทุนหุ้นหวยนะคะ ก็ต้องเหมือนกับรู้จักนะศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ ก่อนที่จะลงทุนไประวังในเรื่องของการที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงลาภยศต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีเหตุการณ์มีเรื่องราวในอดีตความรักนะที่คืนคมหรือว่ามีปัญหาความรักนะคะ ก็ต้องระมัดระวังอย่าทุ่มเทนะคะ ไปกับสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเสียเวลาชีวิต ฉะนั้นเมื่อนะคะ สิ่งใดที่สำคัญกับคุณคือในเรื่องของงานและเงินนะคะ มันจะมีผลดีกับคุณ ขอให้คุณทุ่มเทกับเรื่องงานและเงินเป็นพิเศษนะคะ ความรักเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เรามาดูนะคะว่าพลังงานของคุณ สิ่งที่ศัตรูนะคะ มีความแตกต่างจากคุณ คุณมีสิ่งใดที่นะเหนือกว่าศัตรูมาดูกันนะคะ ความแตกต่างของคุณนะที่มีมากกว่าศัตรูนะคะ มาดูซิความโดดเด่น ความโดดเด่นที่ศัตรูของคุณไม่มีนะคะ ขอจับไพ่พลังงานตอนนี้ก่อน เพราะว่านะคะชีวิตของเราสามารถที่จะพัฒนาให้แตกต่าง แล้วก็นะคะดีนะคะ ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะ ต้องมาดูพลังงานปัจจุบันก่อนว่ามี มีพลังงานของความพิเศษนะคะ เหนือกว่าศัตรูมากน้อยแค่ไหน สามถ้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณสามถ้วยประสบความสำเร็จ ในระดับของการที่เรียกว่านะคะ ด้วยตัวของคุณเองเนี่ยนะคะ ตัวของคุณเหมือนกับมีความมุ่งมั่น นะมีความเด็ดขาดมีความจริงจังนะ King of Swords เนี่ย นะเด็ดขาดจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะทำ ในสิ่งที่คิดว่ามันน่าที่จะสำคัญที่สุดในชีวิตแล้วณตอนนี้เวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จ นะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่านะมันอาจจะเหมือนกับ ยังเกาะติดอยู่ในหัวใจของคุณอะนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่แบบคือมันก็ไม่ได้ร่ำรวยมากนักนะไม่ได้มีมากนักแต่ก็พออยู่พอได้หรือว่าพอที่จะเออหมุนไปเรื่อยๆอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับเรียกได้ว่านะอนาคตข้างหน้าคาดหวังถึงความสำเร็จมากกว่านี้อีกนะแต่ก็ถือได้ว่าคุณนะคะได้วางแผนชีวิตของตัวคุณเองในเรื่องของการเงินและการงานนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่แบบอดีตนะคะเมื่อเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่านะยังมีในเรื่องของความผิดพลาด ยังมีในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเหมือนกับแก้ไขอยู่ฉะนั้นก็ต้องนะคะทำมันต่อไปพัฒนามันต่อไปนะแต่ก็เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยคือ ก็ยังมีความมุ่งมั่นนะคะมีความโฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่นะคะคือไม่ได้วอกแวกไม่ได้สนใจสิ่งอื่นไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นนะคะอย่างเช่นความรักเนี่ยคืออาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่การงานของคุณจะโดดเด่นและการเงินของคุณจะมั่งคั่งในอนาคตได้นะคะแสดงว่านะดวงของคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงานและนะการเงินจะประสบความสำเร็จมากๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดูชีวิตของศัตรูของคุณก่อนนะว่า ชีวิตของเขาเนี่ยนะคะณตอนนี้เวลานี้เขามีอะไรบ้าง นะเขามีความโดดเด่นมีความสำเร็จอะไรบ้างในชีวิต ดูพลังงานศัตรูของคุณนะคะ อาจจะเป็นบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงาน นะคะหัวหน้างานเอ่อคนที่แบบไม่รู้สึกยินดียินร้ายไม่ ไม่รู้สึกนะคะที่แบบชื่นชมนะหรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตคุณสอง สี่ หก สิบ นะคะพลังงานของศัตรู เออ The Tower นะคะเห็นไหมนะคะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละพลังงานของศัตรูของคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะคะ เป็นในเรื่องของการที่ ตัวของเขา น่าที่จะประสบพบเจอเหตุการณ์หรือว่าวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง นะคะเอออาจจะเป็นพื้นดวงชะตาของเขานะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวและนะคะเกี่ยวพ่วงมาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะชีวิตของเขาเหมือนประสบพบเจอเรื่องราวนะคะเงินเก็บเงินออมที่เขามีหรือว่าสะสมไว้นะอาจจะเป็นเงินเอ่อเงินโบนัสเงินตกเบิกหรือว่านะรายรับนะที่เขาสะสมไว้อะเป็นเงินกองทุนหรืออะไรก็ได้ มันมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันมันมีการเบิกออกมาจ่าย มันมีการที่แบบเรียกว่า ตัดสินใจที่จะต้องนำมาจ่ายนะเพื่อที่จะตัดปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ในชีวิตของเขานะซึ่งเป็นปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของการที่แบบคือทำงานแล้วหาเงินไม่ทันหมุนเงินไม่ทันนะคะอุตส่าห์เก็บออมเก็บหอมรอมริบมาตั้งนานนะคะคือไม่ว่าจะมีก้อนใหญ่สักเท่าไหร่คือตรงเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการขายที่ดินขายบ้านขายทรัพย์สินที่เป็นสิ่งใหญ่ๆอ่ะเพื่อที่จะนำเงินก้อน มานะคะ ลงทุนหรือว่ามาทำบางสิ่งบางอย่างในการวางแผนชีวิตอนาคตในเรื่องของการงานหรือนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบ เรียกได้ว่าเขาอาจจะเคยมีเงินก้อนใหญ่ มีบ้าน มีที่ดินนะคะแล้วก็มีการนะคะตัดสินใจขายออกไปเพื่อที่จะเรียกว่าจ่ายบางสิ่งบางอย่างออกไปคือทรัพย์สินเงินทองเนี่ยของเขาคือเรียกว่าล่อยหลอลงไปทุกทีทุกทีตามสภาวะของเศรษฐกิจนะคะคืออาจจะหาเพิ่มไม่ได้ก็ได้นะแต่พลังงานเขาก็ยังเป็นเก้าเหรียญอยู่นะคะเป็นพลังงานคนที่แบบมีทรัพย์สินมีเงินทองนะคะ มีสมบัติเก่านะคะก็ประมาณที่ทยอยขาย นะคะแปรสินทรัพย์เป็นเงินเป็นทองมาลงทุนมาใช้จ่ายกับลูกกับหลานมาใช้จ่ายกับพ่อกับแม่ นะคะก็ถือได้ว่าคือล่อยหลอลงไปนั่นแหละเนี่ยมีเหตุให้เขาจำเป็นที่จะต้องสูญเสียออกไปนะคะ เออก็ถือได้ว่าพลังงานของศัตรูของคุณน่ะมีรายจ่ายในช่วงของปีใหม่หรือว่าเร็วๆนี้หรือว่าณตอนนี้ด้วยนะคะ มีในเรื่องของการสูญเสีย เงินทองทรัพย์สมบัติ และนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณนะมีความโดดเด่น เหนือกว่าแตกต่างจากศัตรูของคุณอย่างไรนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความโดดเด่นสิ่งดีๆนะคะ ที่คุณมีแตกต่างจากศัตรูของคุณนะศัตรูของคุณคือมีในเรื่องของปัญหา รายจ่ายฉับพลันนะคะเกี่ยวกับครอบครัว คุณนะคะ The Devil in Reverse พลังงานของคุณพลังงาน Dark Dark พลังงานเจ้ากรรมนายเวรพลังงานศัตรูนะคะเดินถอยหลัง หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของศัตรูของคุณก็ได้ที่แบบ ต้องจะเอ่อเรียกว่า หันหลังให้กับคุณนะคะยุตินะคะการราวีคุณยุติการที่แบบ เรียกว่าจองล้างจองผลาญคุณนะคะกลั่นแกล้งคุณหันไปโฟกัสชีวิตของตัวเองหรือว่ามีการที่แบบเหมือนเจอเวรกรรมชะตากรรมของตัวเองแล้วนะคะยุตินะคะพลังลบนะคะเลิกที่จะราวีเลิกที่จะกลั่นแกล้งเลิกที่จะคิดไม่ดีกับคุณเพื่อที่จะไปจัดการชีวิตของตัวเองนะคะไปทำบุญใส่บาตรแล้วนะคะไปสวดมนต์ไปไหว้พระไปขอพรนะคะขอความสำเร็จให้ตัวเองคือแบบ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่ตัวของเขาเนี่ยนะคะ ทำไม่ดีหรือว่าสร้างกรรมไม่ดีกับใครไว้เนี่ยเหมือนผลกรรมตามทันเขานะคะในภพนี้ชาตินี้นะคะอันใกล้นี้เลยซึ่งเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่มีความสุขเลยตั้งแต่นะมีความอิจฉาริษยาคุณนะตั้งแต่กลั่นแกล้งคุณหรือว่าทำไม่ดีหรือว่าไม่ค่อยเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมไม่ค่อยสวดมนต์ก็เลยยุติการราวีคุณยุติการใส่ร้ายป้ายสียุติการนินทาคนอื่นหันไปโฟกัสชีวิตของตัวเองนะคะโดยที่แบบว่าคืออาจจะหันไปทำบุญบ้างสวดมนต์บ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะผ่อนผ่อนเบาในเรื่องของการที่เอ่อสร้างกรรมสร้างเวรไว้ในอดีตนะคะ เออเพิ่งมาคิดได้เนาะอารมณ์ที่แบบเออนะคะชีวิตของเขาเพิ่งมาคิดได้นั่นแหละหรือว่าพลังงานตรงนี้นะคะมันเหมือนกับ เป็นในเรื่องของการที่ตัวของเขาเนี่ยสร้างเวรสร้างกรรมกับคุณแล้ว สิ่งต่างๆมันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาแล้วชีวิตของคุณล่ะนะคะชีวิตของคุณได้เริ่มโอ ได้เริ่มต้นใหม่ได้ได้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหลังจากที่เครียดมานานหลังจากที่ถูกนะศัตรูหมู่มารกดดันมานานนะคะกลั่นแกล้งมานานรู้สึกแบบเออ นะคะ ศัตรูเริ่มหายไปเริ่มเงียบไปชีวิตเริ่มดีขึ้นนะเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นเริ่มมีความสุขมากขึ้น นะคะแต่คุณก็รู้สึกว่าคือแบบ ศัตรูเหล่านั้นน่ะคือมันอาจจะเหมือนกับว่าหายไปเพียงแค่ช่วงนี้แหละนะคะก็ไม่รู้จะจัดการยังไงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจัดการนะคะ เพราะว่าผลกรรม สิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะมันได้สะท้อนย้อนกลับไปหาเขาแล้วส่วนตัวของคุณเนี่ยนะคะชีวิตของคุณจากนี้ไป คุณจะมีสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะแม้เจ้ากรรมนายเวรจะไม่หายไปจากคุณเลยนะแต่ณตอนนี้เวลานี้เขาได้หยุดนะคะหยุดการราวีหยุดการเอ่อจองล้างจองผลาญคุณเพราะว่าชีวิตของเขาประสบพบเจอเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามาในชีวิตการเงินปัญหานะคะเขาก็เลยต้องแบบยุติการจองล้างจองผลาญคุณนั่นเองนะคะและชีวิตของคุณแตกต่างจากศัตรูเรื่องอะไรบ้างนะ The Strength คุณมีความอดทนนะคะมีความพยายามมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเหมือนกันนะ เปลี่ยนจากที่แบบว่าไม่เคยมีนะคะแต่เรียกได้ว่า สิ่งที่คุณไม่เคยมีนะคะ อาจจะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จกลับกลายนะคะทยอยกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เริ่มกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง The Wheel of Fortune อะความโชคดีนะคะ กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยความพยายามด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจ คุณอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยนะนะช่วงอดีตคือแบบถูกกลั่นแกล้ง ถูกบั่นทอนนะถูกใส่ร้าย ถูกติฉินนินทา แต่ณตอนนี้เวลานี้พลังงานคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มองเห็นแล้วว่าคุณกำลังจะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆมีทีละอย่างสองอย่างนะคะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีเงินทองข้าวของแก้วแหวนนะสิ่งที่คุณต้องการมันกำลังจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเรียกได้ว่าความโชคดีของคุณจะบังเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยในขณะที่เออเรียกว่า ศัตรูของคุณกำลังจะล่อยหลอในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยคุณกำลังจะได้รับโชคลาภ หลังจากที่คุณคิดว่าคุณจะไม่มีโอกาสนั้นแล้ว คุณกำลังจะประสบความสำเร็จความสุขนะคะ มีนะคนช่วยเหลือคุณ มีคนสนับสนุนคุณ ชื่อเสียงของคุณ การงานของคุณจะกลับมานะคะ โด่งดังมีชื่อเสียงมีคนเอ่อห้อมล้อมนะ มีคนช่วยเหลือคุณนะคะ จากความพยายามนะของคุณนั่นเองนะคะ เนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็น The Empress อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่พลังงาน The Empress ตรงนี้อาจจะเหมือนกับว่ามี ทีละเล็กทีละน้อยมีทีละอย่างนะคะ มีทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปจนถึงแสนไปจนถึงล้านเลยทีเดียวนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบ นะ ในขณะที่ศัตรูของคุณกำลังจะหมดทีละอย่าง <laughs> สองอย่างนะคะ แล้วก็พลังงานคุณคือแบบด้วยนะความตั้งใจของคุณนี่แหละนะ ด้วยความขยันของคุณนี่แหละ คุณไม่ต้องเครียดเลยนะ สิ่งที่คุณเคยมี สิ่งที่คุณเคยได้ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ ชัยชนะความสำเร็จเนี่ยมันจะกลับมานะคะ จากที่คุณแบบเคยพ่ายแพ้ เคยสูญเสียไป นะคะ รายได้สิ่งต่างๆ มันจะกลับมาทีละอย่างนะคะ อาชีพการงาน นะ ชื่อเสียงนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณเคย เรียกว่าถูกศัตรู หรือว่าคนที่กลั่นแกล้งคุณเนี่ยใส่ร้ายป้ายสี ทุกคนจะค่อยๆที่จะรู้ความจริงเห็นความจริงนะ จากพลังงานของคุณจากชีวิตของคุณนะ คุณอาจจะมีการโพสต์โซเชียลอ่ะ ฉันมีอย่างนั้น ฉันมีอย่างนี้ ฉันทำอย่างนั้น ฉันทำอย่างนี้แล้ว เริ่มที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เราก็เริ่มที่จะเป่าประกาศให้คนอื่นรู้แล้วนะคะ ว่าฉันกลับมาโด่งดังเหมือนเดิมแล้วนะ ฉันกลับมามีเหมือนเดิมแล้ว ประสบความสำเร็จเหมือนเดิมแล้ว ในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบ ต้องปิดบังความทุกข์นะคะ ต้องปิดบังในสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาก็ขยันทำทุกวันนะ แต่ทำยังไงนะคะ ก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับว่ายิ่งเหนื่อยนะคะ รายได้หรือว่าผลตอบแทนเงินทองของเขาก็ยิ่งล่อยหลอไป เพราะว่าเอ่อมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ สิ่งที่เขามีบ้านทรัพย์สินเงินทองนะทรัพย์สมบัติต่างๆ มันก็ค่อยๆที่จะเหมือนกับล่อยหลอลงไป เพราะว่าเขาใช้ชีวิตแบบเลิศเลิศหรูนะคะ เลิศเลอ perfect หรือว่าใช้ชีวิตแบบเรียกว่าไม่วางแผนเลยอะนะคะ คือไม่หาเพิ่ม แต่ใช้ไปทุกวันทุกวันมันก็ล่อยหลอ พอกลับมาดูอีกทีนึงนะคะ อาจจะหมดไปก็ได้ หรือว่าเขาไม่ได้วางแผนในเรื่องของการที่หารายได้สร้างรายได้เพิ่มนะคะ ดูสิ ชีวิตของคุณกับชีวิตของศัตรูของคุณเนี่ยแตกต่างกันมาก ในขณะที่คุณมองหารายได้นะ เพิ่มเติมนะคะ มองหาอาชีพเสริมเพิ่มเติม แต่ศัตรูของคุณใช้ชีวิตแบบกินหรูอยู่สบายนะคะ ใช้จ่ายนะคะ อลังการงานสร้าง คือแบบไม่หาอาชีพเพิ่ม ไม่หารายได้เพิ่ม ในขณะที่ค่าเงินบาทนะคะ ก็เหมือนกับเรียกว่า ด้อยค่าลงไปทุกวันนะคะ ศัตรูของคุณคือแบบ คือเหมือนหลงระเริงอยู่กับลาภรสเอ่อลาภยศนะคะสรรเสริญหรือว่าเงินทองที่มีนะคะ แต่พอเหมือนมันไม่หาเพิ่มมันก็ล่อยหลอลงไป หรือว่านะมีอาชีพอย่างเดียวไม่หาอาชีพเสริม เพิ่มเติมรายได้รายจ่ายมันเพิ่มมากขึ้นนะลูกเต้าก็เรียนสูงขึ้น หรือว่ามีภาระมากขึ้นอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ อยากเปลี่ยนโทรศัพท์ อยากเปลี่ยนรถซ่อมรถนะคะเนี่ยสิ้นปีรายจ่ายของศัตรูของคุณคือมีเยอะแยะ เพราะว่าเข้ามาในรูปแบบของ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตนะเขาใช้ชีวิตใช้จ่ายแบบกินหรูอยู่สบาย แล้วก็เขาใช้ชีวิตเหมือนกับว่าคือเขามีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะสิ้นปีก็คืออ่ะเอ่อตรวจเอ่อพรบพรบรถนะคะค่าประกันรถประกันคนนะแล้วก็ค่าผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะโบนัสเงินตกเบิกได้มาก็เหมือนกับว่าโอ้โหนะเจ้าหนี้รอรอรับนะคะเรียกว่าเรียงแถวเรียงหน้ากัน เรียงกระดาน <laughs> ยืนเรียงกระดานรอแถวให้ศัตรูของคุณเนี่ยจ่ายนะคะดูสิเขาเหมือนเขามีรายรับก้อนใหญ่แต่เขาก็มีรายจ่ายเท่าๆตัวนะโดยที่แบบเออเงินเก็บเงินออมก็ล่อยหลอลงไปทุกวันทุกวัน นะคะก็กินหรูอยู่สบายนะช่วงเวลาที่ผ่านมานะส่วนชีวิตของคุณนะคะดูสิคุณเหมือนกับได้มาแล้วก็มีการที่แบบแบ่งหรือว่าช่วยเหลือหรือว่าทำบุญทำทานนะคะให้คนที่แบบเรียกว่าเขาลำบากหรือว่าสร้างบารมีของคุณอะสร้างชื่อเสียงความสำเร็จของคุณคือการที่ทำบุญหรือว่าแบ่งปันสิ่งต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเอ่อเป็นการทำบุญให้เทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นการที่เอ่อทำให้ชีวิตของคุณคือแบบ เรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณมีเพิ่มขึ้นมีมากขึ้นด้วยการขวนขวายนะคะ หาอาชีพการงานนะรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีเหลือเฟือแบ่งจ่ายช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำจิตน้ำใจ แต่ในขณะที่ศัตรูของคุณคือแบบอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่น แต่เขาก็ไม่ได้พอใช้นะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีบุญญาบารมีที่จะมาสนับสนุน มีโชคมีลาภนะ มีความสำเร็จมาช่วยเหลือเขาเลยอะนะ เขาเป็นคนที่แบบเรียกว่านะทำให้คนอื่นนะคะ อิจฉาเขาในการใช้ชีวิตที่แบบกินหรูอยู่สบาย แต่ไม่เคยที่จะเหลือแบ่งจ่ายหรือว่าช่วยเหลือคนอื่น ไม่มีน้ำจิตน้ำใจ แต่ตัวของคุณคือแบบมีน้อยก็ช่วยน้อยนะคะ มีเยอะก็เหมือนกับว่าเรียกว่าชีวิตของคุณหาเพิ่มมากขึ้น ยิ่งยิ่งได้เท่าไหร่ยิ่งหาเพิ่มอ่ะ คือแบบไม่หยุดทำงาน ไม่หยุดมองหารายได้แล้วก็อาชีพเสริม แต่ในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ยชื่อเสียงนะคะ มีแต่มีหน้ามีตาเฉยๆนะ แต่เงินทองทรัพย์สมบัติ ในบัญชีอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ ล่อยหลอลงไปทุกวันเนี่ย มันแตกต่างจากคุณมากๆนะคะ เอ่อ ทัศนคติความคิดนะคะ ของแต่ละคนนะคะ การวางแผนชีวิตมันมีไม่เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ ชีวิตของคุณ ความคิดของคุณ ทัศนคติของคุณนะ จึงเหมือนกับเป็นผู้ที่เรียกว่า คิดเพิ่มคิดบวกอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ศัตรูของคุณคิดลบนะคะ แล้วก็ทำให้บั่นทอนทรัพย์สินเงินทองเข้าของของเขาไปทีละอย่างสองอย่างจนบั้นปลายชีวิตของเขา ถ้าแบบเขาไม่กลับเนื้อกลับตัวกลับใจในการวางแผนเพื่ออนาคตข้างหน้า บั้นปลายชีวิตเขาอาจจะลำบากก็ได้ นะคะ อันนี้คือ ดูดวงณช่วงเวลานี้ตอนนี้นะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ